สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อาร์แอล เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ อาร์แอล ก็มาทักทายทุกคนพร้อมกับ ท้องฟ้าที่สวยงามมากนะคะ ท้องฟ้าสดใส แล้วก็นำเอาดอกไม้สวยๆมาฝากทุกคนได้รับชมกันนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของที่เยอรมันนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้สดชื่นไปพร้อมกันนะคะ รับชมความสวยงามของดอก เอ่อ ลูกแพรนะคะ ต้นนี้คือต้นลูกแพรนะคะ เรานำเอาดอกสวยๆของเขามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชมความสวยความ สดชื่นของ ฤดูกาลนี้ร่วมกันกับ อาร์แอล นะคะ ยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งหลงรักเธอนะคะ ยิ่งซูมเข้าไปก็จะยิ่งเห็นความสวยของเขาแล้วก็ความมีเสน่ห์ของเขานะคะ เป็นได้ทั้งต้นผลไม้ให้เรารับประทานและมี ดอกสวยๆให้เราได้ชื่นชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังผลิบานหนึ่งใน จำนวนดอกไม้สวยๆที่ดึงดูดให้เราได้หลงไหลนั่นก็คือดอกลูกแพรนี่แหละนะ อาร์แอลก็เลยอยากจะนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้เห็นว่าอ๋อลูกแพรเขามีดอกเป็นแบบนี้นะนะคะ ก็จะได้ชื่นชมแล้วก็เผื่อจะมีใจเปิดรับรัก ดอกลูกแพรไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วย เช่นเดียวกับที่อาร์แอลเนี่ยได้หลงไหลในความสวยของเขานั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาทุกคนไปพร้อมกับความสวยของดอกลูกแพรแล้วก็ท้องฟ้าสีสดใสนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆคนเช่นเดียวกันนะคะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจเข้าไปด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจะเอาอะไรมาฝากรอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้อาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ